สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาชม brushless speed control ตัวนี้เป็น brushless speed control ที่ใช้กับไดชาร์จได้นะครับ ไม่ต้องมีสาย control นะครับ ใช้สายเข้าเฉยๆเลยนะครับ3เส้นนะครับ เอาไปใช้กับไดชาร์จนะครับ ตรงนี้เราเอามาต่อให้ดูว่าเราใช้กับ มอเตอร์นะครับ แล้วก็ทางไฟเข้าเราก็เอาไฟเข้านะครับ ไฟเข้าต้องมี รีโมทนะครับสวิตช์กุญแจนะครับ รีโมทสวิตช์กุญแจแล้วก็สายดิน ตัวนี้เป็นสายดิน สายดินนะครับ สายดิน สายดินต่อดินนะครับ ground ตอนนี้เราใช้ไฟอยู่ที่ 24 โวลต์นะครับ แบตลูกนี้เสื่อมนะครับ ไฟไม่ถึง 12 เดี๋ยวเรา test ให้ดูนะครับว่าเขาทำงานยังไงนะครับ ตัวนี้จะทำงานอยู่ตั้งแต่ 10 โวลต์ถึง 35 โวลต์นะครับทำงานได้ 350 วัตต์นะครับ เราก็มาดูกันนะครับ คุณสมบัติในการใช้งานนะครับ ท่านเอาไปใช้เกี่ยวกับงานทดลองทดสอบนะครับ กำลังไฟต้อง350 วัตต์นะครับ ไม่เกิน 350 วัตต์ เอา 350 หาร 24 จะเท่ากับแอมป์กระแสสูงสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลย เปิดไฟนะครับ เปิดไฟแล้วเราก็เร่ง volume ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ <coughs> เราต้องเบาก่อนแล้ว นี่นะครับ ถ้าเราเร่งค้างไว้นะครับ สมมติเร่งค้างไว้อย่างนี้นะครับเราเปิดไฟ เขาจะไม่ทำงานนะครับ จนกว่าเราจะเบาแล้วเริ่มเร่งใหม่ อย่างนี้นะครับ <coughs> ดูกระแสนะครับ ตัวนี้แบต หมดไปลูกหนึ่งนะครับ กินกระแสอยู่ที่2ถึง3แอมป์นะครับ เดินเบาเปล่าๆนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นไดชาร์จนะครับ ก็จะกินกระแสมากกว่านี้นะครับ ถึง4แอมป์5แอมป์นะครับ หมุนเปล่าๆย้ายไฟนะครับ ย้ายไฟมาเป็นไฟไม่ถึง10โวลต์จะไม่ทำงาน นะครับ เดี๋ยวแบตลูกนี้มีไฟ ถึง12โวลต์นะครับ เขาก็ทำงานนะครับนี่นะครับ2โวลต์นะครับ กรณีใช้ไฟ 12 โวลต์ต้องเป็นการพันลวดไว้สำหรับ 12 โวลต์นะครับ 3 สาย แต่ถ้าเกิดเราใช้กับไดชาร์จ 12 โวลต์ อันนั้นจะเป็น 24 โวลต์นะครับ ต้องใช้ไฟ 24 โวลต์ ไม่งั้น รอบจะไม่ถึงนะครับ รอบไม่จัด torque ไม่มีแรงไม่พอนะครับ อีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ หมุนถอยหลังอยู่นะครับ หมุนถอยหลังนะครับ เราจะให้หมุนเดินหน้าก็แค่ เสียบสายตัวนี้นะครับ เสียบให้เขาหมุนกลับไปทางด้านเดินหน้า เสียบหมุนกลับเดินหน้าแล้วก็ถอดออกนะครับ เขาก็จะหมุนเดินหน้าแล้วนะครับ เราบิด นี่นะครับ หมุนเดินหน้า <coughs> ให้หมุนถอยหลังแล้วก็เสียบ นะครับนี่นะครับก็หมุนถอยหลัง นะครับ หมุนถอยหลัง นี้เสียบนี้ก็หมุนเดินหน้านะครับ เราออก แล้วก็เขาก็จะหมุนเดินหน้าเขาจะจำค่า นะครับหมุนเดินหน้า ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการใช้ brushless speed control 24 โวลต์ 350 วัตต์เป็นรุ่น servo นะครับที่ไม่ต้องมี เซ็นเซอร์นะครับ
อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป